สวัสดีครับ สวัสดีครับ BM Farm นะครับ วันนี้ มี ข่าวมาแจ้งนะครับสำหรับพี่ๆเพื่อนๆนะครับที่ชอบนะครับสายพม่านะครับ มีพม่าที่คัดผ่านนะครับ อันนี้มีพม่าที่คัดผ่านนะครับ อายุก็ราวๆเก้าเดือนถึงสิบเดือนนะครับ ก็มีอยู่ประมาณ สี่ห้าตัวนะครับ ตอนนี้นะครับ ที่ทางฟาร์มคัดขึ้นมานะครับ ก็คือลูกค้าสามารถเอาไป ปั้น รอสนามเปิดได้เลยนะครับ เดี๋ยวถ้าใครสนใจนะครับ ติดต่อผมมานะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด ห้า สาม เจ็ด ห้า เก้า ห้า นะครับ ก็เดี๋ยวจะได้คุยรายละเอียดกัน แล้วก็เดี๋ยวผมจะส่งคลิปให้ดูนะครับ เพราะว่าใน YouTube แล้วก็ ในเพจเนี่ย ตอนนี้นะครับ ลงคลิปไก่เนี่ยมันมันไม่ได้นะครับ มันไม่รู้เป็นอะไรนะครับ มันมีการแจ้งบล็อกแจ้งเตือนกันตลอดเวลานะครับ ในส่วนนี้ก็ เดี๋ยวถ้ายังไงก็ inbox มาหรือว่าทักแชทหรือว่ายังไงก็โทรมานะครับ มีพม่าอยู่นะครับ ตอนนี้ยังไม่ขึ้นสุ่มนี่ก็อีกประมาณ หกเจ็ด ตัวนะครับ คือพ่อเดียวกันหมดเลยนะครับ แต่ต่างแม่นะครับ ส่วนแม่หลักๆที่ใช้งานอยู่นะครับ ก็มีสุวรรณล้วนนะครับ ชุดนี้นะครับ มีเหลี่ยมมีแข้งแน่นอนนะครับ ถ้าใครอยากดูคลิปนะครับ ก็สามารถโทรมาหาผมได้เลยนะครับ และตอนนี้ก็ ตอนนี้มีเจ้าของไปแล้ว สามสี่ ตัวนะครับ ที่เหลือก็ ยังไม่มีนะครับ เดี๋ยวยังไงก็สนใจก็ ทักมานะครับ อยากดูคลิปวิดีโอก่อนตัดสินใจซื้อก็ นะฮะทักแชทมาเดี๋ยวผมส่งคลิป ส่งวิดีโอให้ดูนะครับ พอใจซื้อนะครับ ถูกใจ ค่อยซื้อนะครับ ก็ ดูเป็นแนวทางนะครับ เพราะว่า ยุคนี้นะครับ ถ้า พม่าเนี่ยก็ต้องมีเหลี่ยมมีแข้งนะครับ เอาตัวรอดได้นะครับ ไม่งั้นสู้ปะก่อยไม่ได้นะฮะ ถ้าไปยืนยืนเนี่ย โอกาสที่จะ เพลี่ยงพล้ำหรือว่าเสียโอกาสเนี่ยค่อนข้างสูงนะฮะ ก็ ลองลองพิจารณาดูนะครับสำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่ชอบอ่าไก่พม่านะครับ ก็ลอง อ่า ใช้งานของผมลองดูนะครับ ใช้บริการผมได้นะครับ ราคาไม่แพงครับ ยุคนี้ยุคโควิด ราคาไม่แพงนะครับสำหรับพี่ๆที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อที่ผมได้เลยโดยตรงเลยนะครับ เบอร์ก็อย่างที่แจ้งไปนะครับ ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด ห้า สาม เจ็ด ห้า เก้า ห้า หรือนะครับ ดูใน YouTube นะครับ ดูใน YouTube ติดต่อทาง YouTube นะครับ ก็ได้นะครับ BM Farm นะครับ แล้วก็เพจนะครับ เพจ Facebook นะครับก็ BM Farm สำนักงานใหญ่นะครับ ก็ลองทักแชทมาดูนะครับส่วนคลิปก่อนๆที่อาจจะ ลงไปก่อนหน้านี้นะครับก็จะมีอยู่นะครับมีอยู่ มีคลิปพม่าที่ลงไว้ให้อยู่ก็เชิงก็คล้ายๆกันนะฮะ ก็วิ่งไปเตะไปนะครับ เพราะว่า ต้นเหล่าก็ต้นเหล่าเดียวกันนะครับแต่ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเวลาลูกค้าเอาไปปั้นแล้วเนี่ยนะครับ น้ำเลี้ยงถึงไหมนะครับการฟิตซ้อมอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ลองดูฮะ เอาไปเลี้ยงไว้ รอสนามเปิดก็ได้นะครับอายุก็จะดีพอดีนะครับตอนนี้นะครับ ก็ สำหรับพี่ๆที่สนใจนะครับเพื่อนๆที่สนใจก็ทักแชทมาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวถ้าผมมีข่าวหรือว่า อะไรที่มัน จะ เอามาแจ้งพี่น้องเราได้ก็ ผมก็อยากแบ่งปันสิ่งดีๆนะครับ ให้พี่ๆเพื่อนๆได้ลองไปเล่นดูนะครับเอาไปลองดูนะครับอย่าเพิ่งเชื่อผมนะครับ ถ้าสนใจทักแชทมานะครับเดี๋ยวผมส่งคลิปให้ดูก่อนนะครับถูกใจค่อยว่ากันนะครับไม่ถูกใจไม่เป็นไรนะครับเป็นกรณีศึกษาไปนะครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับขอบพระคุณมากนะครับที่ ติดตามผมคนที่ติดตามผมนะครับแล้วก็คนที่ให้กำลังใจผมนะครับขอกราบขอบพระคุณมากๆนะครับเพราะว่ายุคนี้มัน สาหัสพอสมควรนะครับ ในการที่จะทำนะฮะโอเคครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ